วันนี้ไปเห็นนวมนะครับ ไปเห็นนวมของคุณเจมส์นะครับคุณเจมส์ไปเรียนอยู่ราชภัฏ ภูเก็ตนะครับก็ไป ลงคอร์สนะครับเรื่องมวยนะครับก็มีการซื้อนวมนะครับ ก็มีผลกระทบนะครับเอาโยงไปถึงเรื่อง โควิด สิบเก้า นะครับมีผลกระทบนะครับเมื่อคืนเนี่ยไป นั่งกินข้าวนะครับอยู่ที่ สนามนะครับ สนามกีฬา สนามกีฬากลางนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อคืนคนไม่มีเลยนะครับ คนไม่มีก็สอบถามร้านบอกว่า ปิดสิบสี่วันนะครับตามนโยบาย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับร้านนะครับร้านก็เขาก็รับผิดชอบทางสังคมนะครับร้าน ซิตี้พาร์คนะครับ ก็ปิดนะครับปิดสิบสี่วัน ส่วนโรงเรียนก็ปิดนะครับโรงเรียนก็ปิดวันนี้ให้ พี่น้องเพื่อนครูแล้วก็ลูกๆนะครับได้ทำ เอส เอ อาร์ นะครับ สรุปรายงาน ผลการดำเนินการในรอบหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ จะทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับต่อไปนี้นะครับโรงเรียน ก็มีการเรื่องการจัดทำ จะทำแผนกลยุทธ์ระยะสี่ปีนะครับ ว่าเราต้องมองนะครับ มองอนาคตไปข้างหน้าของโรงเรียนวัดทุ่งควายรักษาว่า ระยะสี่ปีนี้นะครับ หลังจากที่ได้นั่งคุยกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับนั่งคุยกับท่าน พันตำรวจโทเขมรัตน์ดวงชุมนะครับ เรื่อง เราต้องจะทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาโรงเรียนนะครับ Strategy Planning การบริหารกลยุทธ์นะครับ การวางแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนนะครับอีกระยะสี่ปีนะครับที่จริงก็ทำ สามถึงห้า ปีแต่โรงเรียนวัดทุ่งควาย จะทำระยะสี่ปีนะครับ ปีหกสาม หกสาม หกสี่ หกห้า หกปีหกสามถึงปีหกหกนะครับปีนี้เราก็เนื่องจากมี ลูกหลานครูนะครับมาบรรจุใหม่ นะครับแล้วก็ ครูนะครับย้ายมานะครับย้ายมาก็ตรงวิชาเอกนะครับ ตรงทุกวิชาเอกนะครับโรงเรียนวัดทุ่งควายรักษามี ครูตรงทุกวิชาเอก นะครับก็จะสรรสร้างนะครับสรรสร้าง พัฒนา นะครับเด็กนักเรียนที่ มาเรียนที่โรงเรียนวัดทุ่งควายนะครับให้ ให้เหมือนกับโรงเรียนอื่นๆแหละครับพูดง่ายๆนะครับทุกโรงเรียนก็มีความตั้งใจทำนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเด็กนะ เด็กถ้าหากเด็กตั้งใจเด็กก็ทำได้หมดนะครับ ไม่มีอะไรที่เด็กทำไม่ได้หรอกนะครับ เด็กมาเรียนในเมืองกับเด็กที่เรียนทุ่งควายเรียนเหมือนกัน นะครับเหมือนกันครูเก่งเหมือนกัน นะครับครูก็เก่งเหมือนกันครูทุ่งควายก็เก่งนะครับ เก่ง แล้วก็ที่สำคัญก็ตรงทุกวิชาเอกมีทุกวิชาเอกนะครับทุกวิชาเอก คือถ้าหากครูได้สอนตามเอกนั้นวิชาเอกนั้นก็จะทำให้ คือประสิทธิภาพประสิทธิผลของการสอนนะครับการสอน คือความรู้ที่เด็กจะได้นะครับได้ตรงนะครับไม่เหมือนในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนั้นจะสอนตามความถนัดนะครับความถนัดของครูนะครับ ครูเก่งคณิตศาสตร์อย่างเช่นผอ.ก็ไม่เก่งนะครับไม่เก่ง ก็ไม่ได้จบเอกคณิตศาสตร์นะแต่ว่าสอนคณิตศาสตร์นะครับ สอนคณิตศาสตร์ได้ตั้งแต่บรรจุปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับวันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับก็สอนคณิตศาสตร์นะครับสอนคู่กับท่านผอ.ปิยนาถนะครับปิยนาถ อนุภาวันนะครับ นี้ท่านคุณพี่ปิยนาถนั้นก็ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจานนะครับที่อำเภอหนองบัวระเวนะครับสอนคู่กัน สอนคู่กันเด็กก็มีผลสำเร็จทางการเรียนสูงนะครับ ติดหนึ่งในสิบของจังหวัดชัยภูมิไปดูได้เลยนะครับดูได้เลยนะครับนี่ ครูดีเด่นนะครูดีเด่นไม่ใช่ ไม่ใช่ กิ๊กก๊อกนะครับอันนี้ครูดีเด่นนะครับ ก็พัฒนาตัวเองตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพของ ของเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับตั้งใจนะครับตั้งใจให้มาเป็นครูนะครับ ตั้งใจมาเป็นครูก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับหน้าที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่เด็กเรียนนะพูดง่ายๆไม่ใช่เด็กเรียนแต่ว่าเป็นเด็กทำกิจกรรมนะครับแต่ว่าพื้นฐานนั้นนะครับเป็นคนที่เรียน เรียนดีหน่อยพูดง่ายๆได้ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งของตำบล <laughs> นะครับ ตำบลบ้านหันอำเภอบ้านไผ่ไปดูนี่ครับที่หนึ่ง นะครับไม่ได้โม้ ไปดูได้นะครับ เอาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการวางแผนกลยุทธ์นะครับคุยกับท่านประธานนะครับ ท่านพันตำรวจโทเขมนัส รู้ชุมนะครับแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูนะครับทุกคน พูดในที่ประชุมว่าเราต้อง วางวิสัยทัศน์ใหม่นะครับวิสัยทัศน์ก็พูดถึงเรื่องวิชาการเดียววิชาการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมนะครับเสริมนะครับพวก ดูแลนะครับเรื่องคุณธรรมจริยธรรม นะครับ ดูแลเรื่องวินัยนะครับใช้กิจการลูกเสือเหมือนเดิมครับใช้กิจการลูกเสือถ้าหากพูดถึงสุริยาเนี่ยต้องลูกเสืออ่า นะครับ ลูกเสือดีลูกเสือเด่นเน้นลูกเสือและเข้าค่ายพักแรมนะครับ ครับ แต่ว่าเป็นครูที่ทำเรื่องตอนที่เป็นครูนะทำเรื่องวิชาการนะครับวิชาการพัฒนาด้านวิชาการตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเป็นผู้บริหารนะครับผู้บริหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือถ้าหากตรงนั้นเราพูดถึงวิชาการเราสู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ แต่ก็แต่ก็สู้นะสู้ลงสนามทุกครั้งทุกคนมีความพร้อมแต่ว่าคนที่ลงสนามนะครับเมื่อเราฝึกนักเรียนแล้วนะครับเราสอนนักเรียนแล้วนะครับทุกคนก็คาดหวังเพราะว่าเราไม่ได้ทำข้อสอบเองคนที่ทำข้อสอบคือเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผลออกมาผลโอเน็ตผลอะไรออกมาก็พอ เด็กนะครับไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับตามที่โรงเรียนตั้งเป้านะครับ ถามว่า โรงเรียน มีความรู้สึกไงก็ พอมันลงแล้วนะครับสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ใหม่นะครับสู้ไม่ได้ต้องสู้ใหม่นะครับถ้าหากสู้ไม่ได้แล้วเราไปทำให้ระบบ ไปดอกว่าครูนะเราก็ไม่ได้นะไม่ได้นะครับ คือครูทุกคนนะครับครูทุกคนสู้เต็มที่อยู่แล้วสอนเด็กนักเรียนเต็มที่แต่พอไปทำเด็กพอเด็กไปทำข้อสอบนะครับ พอติวอย่างนี้ ไอ้คนออกข้อสอบก็ออกอย่างอื่นนะครับนะ เวลาที่เราให้ สอนตาม ตัวชี้วัดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เด็กทำครูก็เอาข้อสอบเก่านะครับมาทำนะครับพลิกแพลงที่หน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาที่พวกที่ออกข้อสอบ มันออกยากนะมันออกยากนะครับ พอออกยากนะครับออกให้กับเด็กที่เรียนเก่งอ่ะนะครับ เด็กที่ปานกลางกับเด็กที่ นะครับระดับสติปัญญามันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับคนไม่มันเก่งไม่เท่ากัน พอเอาตัวนี้มาวัดนะครับเด็กเราก็ทำได้บ้างไม่ทำทำไม่ได้บ้าง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องคอขาดบาดตายแม่ นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างนะครับวินัยคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนะครับไปพัฒนาประเทศชาตินะครับเด็กที่จบจากทุ่งควาย ต้องมีภาวะผู้นำสูงนะครับต้องเป็นผู้นำครับผมไปสอนให้เด็กนะครับ ต้องกล้าพูดนะครับกล้าทำกล้าตัดสินใจ นะครับแล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะครับเป็นผู้ตามที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นผู้นำอย่างเดียวนะครับเราก็เป็นผู้ตามเราใช้กิจการลูกเสือนะครับมี นายหมู่พระอธิการนะครับคนครัวผู้ช่วยคนครัวคนหาฟืนคนหาน้ำคนรับใช้ทั่วไปนะครับแบ่งหน้าที่การทำ ที่การทำพอมาเป็นหัวหน้า นะครับอีกวันนึงก็เป็นลูกน้องกันที่นะครับเนี่ยปรับเปลี่ยนกันเป็นนะครับเป็นผู้นำผู้ตามครับเราจะสร้าง ความเป็นนะครับผู้นำนะครับผู้ตามที่ดีนะครับให้กับเด็กนะครับโรงเรียนวัดทุ่งควายพรรษานะครับ วิสัยทัศน์ปีนี้ สี่ปีนี้วิชาการ วิชาการดีวิชาการเด่นเน้นวิชาการนะ เรามีครูนะครับที่มีความพร้อมนะครับ หนึ่ง ครูคณิตศาสตร์ นะครับครูคณิตศาสตร์ก็คุณครู ธิริญญานะครับพรหมสอนนะครับอันนี้ดีกรีนะครับดีกรีก็ปริญญาโทนะครับ จบปริญญาตรี วิชาเอกคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ปริญญาโทก็คือบริหารการศึกษานะครับนี่ถ้าหากผอนะครับ ที่เกียรติบริหารนะพูดง่ายๆนะครับเกี่ยวว่า สายบริหารมีเยอะแยะสี่คนนะครับจบบริหารนะครับสบายนะครับผมก็จบบริหารจบปริญญาตรีเอกเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษานะครับแล้วก็จบปริญญาโทบริหาร แล้วก็ในโรงเรียนมีคนจบปริญญาโทบริหารสี่คนแบ่ง นะครับ digitalization แบ่ง ไม่เอาไว้คนเดียวหนักนะครับแบ่งนะครับแบ่งกันทำนะครับทุกคนเก่งนะครับทุกคนเก่งก็ต้องแบ่งกันเมื่อกี้ครูคณิตศาสตร์นะครับครูธินยาคมสอนนี่เป็นติวเตอร์นะครับ ติวเตอร์ นะครับพี่น้องโชคดีนะ หากเรียนทุ่งควายนะครับมีติวเตอร์นะครับมาอยู่ที่ทุ่งควายนะครับอันนี้คือวิชาหลักนะคณิตศาสตร์ภาษาไทยครูมิตรอ่าครูมิ้นนะครับ ครูมิ้นก็ เป็นครูผู้ช่วยนะครับแต่ว่าเก่งนะครับ จบนะครับเรื่องภาษาไทยโดยตรงนะครับจบภาษาไทยโดยตรง นะครับก็มีความสามารถนะครับแล้วก็เคยทำงานกับโรงเรียน โรงเรียนแจ้งนะครับโรงเรียนแจ้งที่สงขลาพูดง่ายๆนะครับเมื่อกี้ครูถินยาก็เคยอยู่โรงเรียนรัตนศึกษาเก้าปีนะครับนะ นั่นแหละสะสมนะครับงานวิชาการที่โรงเรียนรัตนศึกษานะครับไปอยู่เขากายนะครับหนึ่งปีแล้วก็ไป เป็นครูอยู่ที่ควนสินชัยนะครับ ควนสินชัยอยู่ที่ อยู่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ย้ายกลับมาที่ทุ่งควายเลือกมาเองนะครับคัดเลือกมาเองนะครับ คนที่สองนะครับเมื่อกี้คนที่สองคือครู ครูมิ้นนะครับครูมิ้นสวรักษ์ลักษณะนี้จบภาษาไทยโดยตรงนะครับนะภาษาไทยโดยตรงเก่ง นะครับจะสังเกตว่าสองปีที่มาอยู่ที่ทุ่งควายนะครับเด็กมี ผลสำเร็จทางด้านการเรียนนะครับโอเน็ตนะครับโอเน็ต สูงนะครับโอเน็ตสูงนะครับแต่ไม่ใช่สูงขึ้นหมดนะครับแต่ว่าสูงในเชิงพัฒนา development โรงเรียนทุ่งควายพัฒนา สามคณิตศาสตร์เออ สามวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นี่ครู พัสมนตุ้มติกอันนี้เป็นโครงการนะครับครูขึ้นถิ่นห้าปีนะครับเก่งนะครับเก่ง เก่งสอน กิจกรรมเก่งนะครับกิจกรรมเก่ง นะครับ ก็มีผลการสอนนะครับสูงขึ้น นะครับสอนปีกว่านะครับ สอนปีกว่าปีหกเดือนนะครับปีหกเดือน แต่ว่าประสิทธิภาพการสอนสูงไม่เชื่อไปดูนะครับ อะไรอีก คณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ครูอ้อย ภาษาอังกฤษครูอ้อย ทันชนกนะครับชูเสนศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านบ่อมอง ใกล้ๆนะครับบ่อมองใกล้ๆนะครับ ศิษย์เก่าโรงเรียนทุ่งสงวิทยานะครับนี่เห็นไหมศิษย์เก่าโรงเรียนทุ่งสงวิทยานะครับมาเป็นครูที่ทุ่งควายนะครับเก่งนะครับเก่งความตั้งใจสูงครับ นี่กลุ่มสาระหลักนะที่สองนะครับ เก่ง สังคม นะครับสังคมศึกษานะครับศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ครูขวัญนะครับพิไลพรชัยผลเป็นศิษย์เก่าโรงเรียน วัดทุ่งควายพัฒนาศึกษานะครับ ดึงมาครับดึงมามาเป็นครูทุ่งควายนะครับ สู้ อีกคนหนึ่งก็ คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์อีกนะมัธยมนะครับถ้าเด็กตั้งใจได้นะครับ คุณครู จันยาเชี่ยววิทย์นะครับนี่ก็จบคณิตศาสตร์โดยตรง นะครับคณิตศาสตร์โดยตรง นะครับคุณครูรุ่นใหม่นะครับครูรุ่นใหม่ นะครับครูรุ่นใหม่ แล้วก็คุณครูมอมนะครับคุณครูมอมก็เก่งนี่นี่สุดยอดนะครับเก่งนะครับ ลูกชายของคุณครูประนอมบุญสิทธิ์นะครับ หลานชายของท่านประธานประธานคณะกรรมการสถานศึกษาพันตำรวจโทเขมรัตน์ดวงชุมนะครับ ก็ไปอยู่กรุงเทพหลายปีนะครับแต่ก็ กลับมาบ้านนะครับกลับมาบ้านแล้วก็ เป็นคนที่เก่งพูดง่ายๆเก่งฝีมือนะครับฝีมือ จบเอกคอมพิวเตอร์นะครับเด็กที่จะเรียน coding นะครับ coding สายนโยบายนะ coding นะครับเรียนที่ทุ่งควายนะครับตอนนี้ก็คุณครูหม่อมก็ทำนะครับระบบ การสอนนะครับ สอนให้เด็กสามารถที่จะอยู่ที่บ้านนะครับก็สอนได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็น webmaster ของทุ่งควาย ดอท คอม ซึ่งคนติดตามอันดับสองของประเทศไม่เชื่อไปดู ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสคูล ดอท คอม นะครับ นะครับเข้าไปดูโรงเรียนวัดทุ่งควายศึกษานะครับ ครูหม่อมเป็น webmaster นะครับ master นะครับ ก็ถ้าหากอยากมีความสุขก็ครูเจมส์นอนนอนไม่ตื่น นะ <laughs> ครับนี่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 เจ้าของนวมนี่นะครับครูเจมส์ นะครับครูเจมส์จบ เอกดนตรีนะครับดนตรีศึกษานะครับก็ เข้ามานะครับปีกว่าก็สร้างบรรยากาศนะครับสีสันให้กับโรงเรียนนะครับสีสันให้กับโรงเรียนเด็กสามารถเล่นนะครับเล่นดนตรีได้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเช็คดูแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เป็นการสร้างความสุขอะพูดง่ายๆสร้างความสุขแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ นี่คือครูวัยรุ่นนะ นะครับถ้าหากลูกนะครับอยากเรียนนะครับอนุบาลที่วาง step นะครับเรื่องอนุบาลนะวาง step นะครับ ของอนุบาลเราก็มีคุณครูดาด้านะครับดาด้า นะครับดาด้านี่จบเอกปฐมวัยโดยตรงนะครับ เอกปฐมวัยก็สามารถที่จะวางนะครับ วาง ระบบนะครับทางด้านปฐมวัยนะครับที่จริงปฐมวัยนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมนะครับเป็นการวางระบบเตรียมความพร้อมให้เด็กได้มีความพร้อมมากที่สุดเพื่อที่จะให้ เด็กได้ขึ้นไปเรียนป หนึ่ง นะครับมีความพร้อมนะครับทั้งด้าน ร่างกายสติปัญญาจิตใจนะครับแล้วก็เรื่องอารมณ์นะครับเขาจะมีเรื่อง step เรื่องการสอนนะครับของอนุบาลอยู่นะครับแต่ว่าบางทีนะครับพี่น้องไปเห็นนะครับเด็กที่อยู่ในเมืองนะครับเขียนนะครับ เขียนได้นะครับที่จริงนะครับที่จริงเนี่ย การสอนที่ถูกต้องก็คือฟัง ฟัง ต้องฟัง พูดครับทำไมต้องพูด นักอ่านนะครับสุดท้ายนะเขียน เขียนสุดท้ายนะ แต่ว่าประเทศไทยนั้นนะครับผู้ปกครองชอบเขียนเขียนไปก่อนนะครับมันมันมันกลับกันนะครับทฤษฎีของ ฟูเบลนะครับฟูเบลหรือเปล่า จำไม่ได้นะนะครับบิดาของปฐมวัยนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่ต้องการสร้างความพร้อมทางด้านสติปัญญา สร้างความพร้อมทางด้านมือนะครับมือขีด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 เขียน ขีดเขียนตามรูปก็ตั้ง ความเรื่องน้ำใจเรื่องอะไรนะครับด้านเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับ การเตรียมความพร้อมให้กับอนุบาลส่วนเทอมสองของอนุบาลนั้นนะครับก็จะ เป็นการเตรียมเพื่อที่จะเรียนในชั้นป หนึ่ง นะครับในชั้นป หนึ่ง พอขึ้นมาป หนึ่ง นะพอขึ้นมาป หนึ่ง ก็ คุณครูกิ่งนะครับคุณครูกิ่งสุภรัตน์ชนิตุการนะครับอันนี้ก็ มี ความรู้ความสามารถนะครับจบนะครับ ปริญญาตรีนะครับที่ราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วก็ปริญญาโทนะครับ การบริหารการศึกษาที่ราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ สำคัญก็คือ แม่เป็นครูป หนึ่ง พ่อเป็นครูป หนึ่ง คุณยายเป็นครูใหญ่ คุณตาเป็นครูใหญ่ นะครับ วงวานวัดเครือเป็นครูนะครับนี่มีสายเลือดครูโดยตรงนะครับก็ให้มา สอนนะครับสอนชั้นป หนึ่ง นะครับป หนึ่ง เพราะว่าป หนึ่ง นั้นต้องประจำห้องนะครับประจำห้องดูแลเด็กนะครับ หลังจากที่อนุบาลเตรียมความพร้อมแล้วก็มาอยู่ที่ป หนึ่ง นะป หนึ่ง ก็ต้อง เด็กมีทักษะนะครับก็ตามระดับชั้นนะครับจะให้เด็กเก่ง ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ใช่นะครับความพร้อมของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับเราต้องเข้าใจนะเข้าใจเด็กเข้าใจผู้ปกครองนะครับเข้าใจสถานการณ์เข้าใจ ในสิ่งแวดล้อมของเด็กด้วยนะครับ นะครับแต่ว่าครูทุกคนนะครับก็มีการที่จะใช้สื่อครับใช้สื่อ ที่จะให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ ก็มาปสองนะครับปสองก็คุณครู นิรมนนะครับคุณครูนิรมนก็ จบ เอกเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าวิชาโทก็คือวิชาภาษาไทย ผ่านนะครับในการเรียนภาษาไทยจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ นฤมลปรีดีสนิทมาแล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องภาษาไทยนะครับ นั่งนะครับสามารถที่จะ บรรยายกาบกรนะครับเป็นคนที่เก่งเรื่องภาษาไทยกาบกรนะครับแล้วก็ที่สำคัญ รักเด็กครับว่าพ่อเป็นครูใหญ่ แม่เป็นครูใหญ่ พี่ชายเป็นครูนะครับนะครับ ที่สำคัญนะครับมีความตั้งใจสูงปสองนะปสาม ปสามนะครับคุณครูวรรณาเรียบวง คุณครูวรรณาเรียบวงนะครับจบ ปฐมวัย นะครับ แต่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการสอนภาษาไทย นะครับ ก็นำมาใช้นะครับ ในการสอนเด็กนะครับผมมาอยู่ทุ่งควายเก้าปีนะครับคุณครูวรรณาสอนนะครับนักเรียนนะครับวัด เอ็น ที นะครับผลสำเร็จทางด้านการเรียนของเด็กสูงกว่าระดับประเทศ มาเก้าปี ครับ ไม่เชื่อไปดูปสามที่โรงเรียนวัดทุ่งควายปสี่ ปสี่คุณครูพิไลพรชัยผล นะครับนี่ ครับก็เป็นศิษย์เก่าทุ่งควายนะครับจบสังคมศึกษานะครับที่สำคัญนะครับเป็นสายธรรมะ ญาติพี่น้องอยู่รอบโรงเรียนนะครับเป็นศิษย์เก่านะครับและที่สำคัญนะครับเป็นคนที่ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านป่าตงนะครับ ประสบผลสำเร็จมาแล้วนะ วันนี้ที่ทุ่งควายนะครับเราจะจัดระบบเรื่องวิชาการนะครับเรื่อง พัฒนาผู้เรียน รอบๆด้านหลังนะครับจะเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนว ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็มีโครงการเลี้ยงไก่ไข่ของ ซี พี เอฟ นะครับ ที่จะพัฒนาระบบเรื่องอาหารกลางวันระบบเรื่องสมองนะครับให้กับนักเรียนนะครับปห้า นี่ครับปห้าคุณเจม เจมกิติพิษนะครับ ครับคุณเกมกิติพิษ รออยู่ นะครับ รออยู่ รอครูที่จะมาช่วยนะครับกรณีสอบวสิบหก นะครับเราจะได้ครูมาช่วยอีก กรณีวสิบหกนะครับ ตรงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดเขาก็เลยเลื่อนไปไม่มีกำหนดนะครับ จะให้ครูใหม่มาลงป ห้า ป หก ครูน้องนะครับ ครูน้อง ก็ช่วยแล้วฝีมือแล้วนะครับ ดังนั้นเรามีทีมที่เข้มแข็งนะครับนี่คือสายประถมนะครับสายประถม สายมัธยมนะครับที่สายมัธยม นะครับ ก็คุณครูสวรักษ์ นะครับคุณครูหม่อมนะครับ คุณครูประสิทธิ์อ่าคุณครูประสิทธิ์เจ้าพ่อทุ่งควาย ที่ว่าเจ้าพ่อทุ่งควายหมายว่าอยู่ทุ่งควายตั้งแต่บรรจุนะครับไม่ไปไหนนะครับ ทุ่งควายนะครับตั้งแต่ปีสามเก้านะครับนี่คือเจ้าพ่อนะครับเจ้าพ่อของหลานๆนะครับ ครับ จบเอกการประถมศึกษา ที่สำคัญจบ ตักศิลาการศึกษาจากมสวประสานมิตร ที่วันพอ น้องสิทธิ์เป็นเพชรในตมนะครับ จบศึกษาศาสตร์ประดิษฐ์ที่สำคัญจบ ปโทบริหารการศึกษารามคำแหงรุ่นน้องพอสยานะครับพอสยารุ่นสิบรามคำแหง ครูประสิทธิ์รุ่นสิบหก นะครับทำหน้าที่นะครับดูแลนะครับช่วยนะครับช่วยผอนะครับลกน นะครับ เวลาที่ผอไปราชการก็ น้องสิทธิ์ก็ดูแลนะครับ คนก็คือคุณครู สมบูรณ์ชนะคตนะครับ นี่ก็เกษียณปีนี้นะครับเกษียณปีนี้คุณครูสมบูรณ์ก็จบเอกอุตสาหกรรมศิลป์นะครับแต่ก็ ทำคอร์สสามนะครับตามความถนัดก็คือคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ ก็ตัวนี้ก็ให้ดูแลเรื่อง การทำนะครับโรงไก่นะครับของ ซี พี เอฟ อยู่นะครับ คุณครูสมบูรณ์ชนะคตนะครับเกษียณปีนี้ครับเกษียณปีนี้ ก็ดูแลลูกหลานนะครับมา หลายปีนะครับหลายปี แต่ที่สำคัญนะครับก็เป็นอดีตนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูนะครับอำเภอทุ่งสงนะครับทำงานนะครับมากหลายๆเรื่องนะครับเป็นประธานกองทุนนะครับของ ทุ่งควายหมู่ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็เป็นผู้ที่ช่วยนะครับช่วยโรงเรียนนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนมาตลอดนะครับคุณครูสมบูรณ์ทีนี้เกษียณอายุราชการนะครับ นะครับ อันนี้สอนมาตั้งแต่รุ่นนะครับรุ่นพ่อแม่เด็กอ่ะพูดง่ายๆนะครับสอนมาตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็มาสอนลูกนะครับที่สำคัญนะครับ <laughs> ได้สอนหลานก็มีนะครับได้สอนหลาน ปีนี้เกษียณนะครับ คุณครูออยนะครับคุณครูออยทันชนกชูเสนนะครับก็ มัธยมนะครับคุณครูหม่อมคุณครูออยคุณครูมิ้นนะครับ คุณครูประสิทธิ์คุณครูจันยานะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เรามีเพชรเม็ดงามนะครับ ได้รับคำสั่งนะครับย้ายนะครับรอบสุดท้ายนะครับรอบนี้ รอบล่าสุดนะครับคุณครู ธนโชติ สุวรรณรัตน์ชื่อเหมือน กำนันตำบลเขาโรดชื่อเหมือนเพื่อนผอนะครับผอมีเพื่อนเป็นกำนันนะครับนะ กำนันธนโชติมีบัวนะครับกำนันตำบลเขาโรนะครับ หรือกำนันสมปากนะครับ ก็รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนกัน นะครับช่วยเหลือนะครับดูแลโรงเรียนนะครับ ใครนินทาผอไม่ได้นะผอมีเพื่อนเป็นกำนันตำบลเขาโรนะครับ ท่านก็ดูแลนะครับถือว่าเป็นผู้ หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลหลายโรงเรียนนะดูแลหนองท่อม นะครับเป็นคณะกรรมการโรงเรียนหนองท่อม แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นศิษย์เก่าทุกฝ่ายด้วยนะครับ กำนันธนโชติเบบัวนะครับแล้วก็น้องที่ย้ายมาใหม่ก็ชื่อเดียวกันกับกำนันนะนะชื่อกำนันธนโชติ นะครับชื่อธนโชติสุวรรณรัตน์นะครับที่สำคัญเป็นนักวิ่งด้วยสิ ชอบ นะครับเพราะว่าต่อไปนี้โรงเรียนวัดทุ่งควายก็ต้องมีระบบเรื่อง เอ่อเรื่อง พละศึกษาเข้ามานะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ ร่างกายของเด็กนะครับดูแลเรื่องตั้งแต่เรื่อง พอ ครูนะครับแล้วก็เด็กด้วย นะครับ น้องก็จะมารับการสอนนะครับตั้งแต่ป หนึ่ง นะป หนึ่ง จนถึงม สาม นะครับในวิชา สุขศึกษาและพละศึกษาพี่น้อง นำลูกมาเรียนเลยนะครับ สุขศึกษาและพละศึกษาที่สำคัญนะครับจะให้ลองสอนกันภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ดูซิว่าครู พละศึกษาจะสอนภาษาอังกฤษเก่งไหม สอนภาษาอังกฤษป หนึ่ง นะครับป หนึ่ง ก็ A ถึง Z นะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z นะครับ ง่ายๆนะครับสอนป หนึ่ง นะครับต้องการที่จะให้เด็กได้สัมผัส เรื่องวิชาการของครูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก่งพละศึกษาแล้วนะครับ สายทางด้านวิชาการไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าครูเขาจบปริญญาโทบริหารการศึกษาเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อใจนะครับเหมือนกับท่านผอ.เขตนะครับท่านผอ.ประหยัดนะครับสุขีท่านบอกว่า เชื่อมือเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับ ส่วนของทุ่งควายก็ เชื่อมั่นพวกเราอยู่แล้วนะครับนี่ออกกำลังกายออกกำลังกายมาโม้ว่ะนะครับ เหลือใครเนาะครู คงครับตอนนี้นะครับ เช้านี้นะครับเอานิดหน่อยนะครับอย่าหักโหมเอาให้มันเลือดเส้นเลือดมัน มันไหลดีแค่นั้นนะครับหักโหมไม่ได้นะครับเรื่องบางเรื่องหักโหมไม่ได้นะ คลิปนี้เจอกันเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ